กุญแจซอนคุณแม่ลูกสามอดีตนางเอกจำแทบไม่ได้ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า หลังจากห่างหายจากวงการไปสำหรับอดีตนางเอกสาวชื่อดัง กุญแจซอน ปานทอทอง ตอนนี้ก็ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสามแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หลังจากเธอตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์กับสามีนักบินหนุ่ม อย่างนัท เลิศพัฒนาไทย แต่ก็ยังมีภาพออกมาให้แฟนๆเห็นผ่านทางโซเชียลอยู่บ่อยครั้งค่ะ ล่าสุดเธอได้ออกมาโพสต์ภาพแสนอบอุ่น ครอบครัวที่อยู่กันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกเลยทีเดียวกำลังอยู่ในวัยซน และงานนี้ทำเอาอดโฟกัสที่คุณแม่ลูกสามไม่ได้เลย เพราะว่าภาพล่าสุดเธอดูสวยขึ้นมากๆ เรียกได้ว่าเห็นโพสต์แล้ว จะต้องเข้าไปคอมเมนต์ถึงความสวยของเธอกันเลยล่ะค่ะ เป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ